เพราะเหตุใดพระคาถาชินบัญชร สมเด็จโตพรหมรังสี จึงถือว่าเป็นสุดยอดพระคาถา ผู้ใดที่สวดพระคาถานี้จะเกิดความเป็นสิริมงคลแก่ตนเอง ในการปัจจุบัน สุดยอดของพระคาถาคือการสวดพระคาถาชินบัญชร ซึ่งถือเป็นการอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาสถิตอยู่กับเรา พุทธคุณทั้งเก้าประการ มีดังนี้ เมตตามหานิยม แคล้วคลาด ปราศจากโรค ได้ลาภ ได้ยศ ค้าขายดี มีวิชาความรู้ เจริญรุ่งเรือง ผู้ใดที่สามารถท่องและจำได้เป็นปกติ ถือว่ามีบุญมาก ดังนั้น ผู้ที่หมั่นท่องพระคาถาชินบัญชร ควรจะประพฤติปฏิบัติตนให้อยู่ในทำนองคลองธรรม ในโลกนี้ อิทธิพลแพ้อิทธิฤทธิ์ อิทธิฤทธิ์แพ้บุญญฤทธิ์ บุญญฤทธิ์แพ้กรรมวิบาก และฤทธิ์ของกรรมลิขิต ไม่มีใครหนีพ้นกรรมไปได้ เราได้บอกทุกครั้งว่า ท่านไม่ต้องเชื่อเรา แต่ให้พิจารณาดูตามความเป็นไปได้ ความเป็นมาพระคาถาชินบัญชร โดยสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี พระคาถานี้เป็นคาถาศักดิ์สิทธิ์ ตกทอดมาจากลังกา ท่านเจ้าประคุณสมเด็จค้นพบในคัมภีร์โบราณ และได้ดัดแปลงแต่งเติมให้ดีขึ้น เป็นเอกลักษณ์พิเศษ ผู้ใดสวดภาวนาพระคาถานี้เป็นประจำสม่ำเสมอ จะทำให้เกิดความสิริมงคลแก่ตนเอง ศัตรูไม่กล้ากล้ำกลาย มีเมตตามหานิยม ขจัดภัยตลอดจนคุณไสยต่างๆ เพื่อให้เกิดอานุภาพที่ยิ่งใหญ่ ก่อนการเจริญภาวนา ให้ท่านได้ตั้งนะโมสามจบ แล้วก็ระลึกถึงเจ้าประคุณสมเด็จ รากศัพท์ของคำว่า คาถามาจากภาษาบาลี กถาแปลว่า วาจาเป็นเครื่องกล่าว ดังนั้นคำพูดของคนเราทุกคำก็คือคาถาทั้งสิ้น แต่คาถาในความเข้าใจของทุกคนไม่ใช่ความหมายเช่นนั้น คาถาที่เรารู้จักคือถ้อยคำอันศักดิ์สิทธิ์ที่สามารถแสดงผลอันวิเศษแก่ผู้ที่ยึดถือท่องบนในบรรดาคาถาที่ท่านผู้รู้ผูกขึ้นมานั้น คาถาชินบัญชรของสมเด็จพุทธาจารย์หรือหลวงพ่อโตวัดระฆัง นับว่าแพร่หลายที่สุด คาถาชินบัญชรนี้เพียบพร้อมไปด้วยอรรถและฉันทลักษณ์ ทั้งยังคงความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างยิ่ง กระทั่งพระเครื่องสมเด็จวัดระฆังที่ลือลั่นสนั่นเมือง ก็ปลุกเสกด้วยพระคาถานี้เอง แต่ว่าคาถาชินบัญชรนี้ก็ยังมีแปลกแตกต่างไปหลายฉบับ บางฉบับก็เพิ่มมาหนึ่งบท บางฉบับก็หดหายไปสองบรรทัด คาถาบางตัวก็ผิดเพี้ยนกันไป แต่นั่นไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร ความศักดิ์สิทธิ์ของคาถานั้นขึ้นอยู่กับสมาธิจิตของผู้ท่องบน ต่อให้คาถาผิดพลาดเพียงไรก็ตาม หากจิตเป็นสมาธิแนบแน่นมั่นคงเสียแล้ว ผลก็เป็นไปตามการอธิษฐานทุกประการ หากท่านผู้ฟังตัดความตะขิดตะขวางใจในตัวคาถา ตั้งใจท่องบนอย่างจริงจัง ผลดีย่อมบังเกิดแก่ท่านอย่างไม่ต้องสงสัย และต้องอัศจรรย์ใจในคาถาอันวิจิตรไพเราะ ที่เป็นผลผลิตจากอัจฉริยภาพของเจ้าประคุณสมเด็จท่านเป็นแน่แท้ พระราชพรหมยานวีระถาวโร หรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำแห่งวัดท่าซุง ท่านได้พูดถึงพระคาถาชินบัญชรไว้ว่า พระคาถาชินบัญชรเป็นพระคาถาสำคัญของสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีวัดระฆังโคสิตารามวรมหาวิหาร เป็นบทคาถาสำคัญที่เจ้าประคุณสมเด็จใช้ปลูกเสกพระสมเด็จ คราวหนึ่ง พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มีรับสั่งถามเจ้าประคุณสมเด็จว่า เหตุใดพระสมเด็จวัดระฆังจึงศักดิ์สิทธิ์ เจ้าประคุณสมเด็จถวายพระพรตอบว่า เหตุที่สมเด็จวัดระฆังมีความศักดิ์สิทธิ์ เพราะปลุกเสกด้วยพระคาถาชินบัญชร มีความนิยมสวดพระคาถาชินบัญชรมาตั้งแต่ครั้งที่เจ้าประคุณสมเด็จยังมีชีวิตอยู่ ตลอดมาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ เพราะเชื่อเรื่องของการทรงอานุภาพมีความศักดิ์สิทธิ์จริง ผมเองก็เคยสัมผัสพบเห็นเป็นที่ประจักษ์หลายครั้ง และเพื่อนชาวพุทธจำนวนมากก็มีประสบการณ์จากการสัมผัสด้วยตนเอง เหตุนี้จึงเป็นที่นิยมสวดกันโดยทั่วไป เพราะเชื่อว่ามีอานุภาพในการคุ้มครองป้องกันสัพพภัย สัพพโรค สัพพทุกข์ และยังให้เกิดความมงคลแก่ชีวิต เมื่อไม่กี่ปีมานี้ เคยมีคนอ้างว่าต้นฉบับพระคาถาชินบัญชรมีมาตั้งแต่ครั้งที่พระพุทธศาสนารุ่งเรืองอยู่ในประเทศลังกา แล้วพระคาถานี้ก็เคยมีจารจารึกไว้ในคัมภีร์ใบลานที่ภาคเหนือ มีเนื้อความคล้ายคลึงกัน แต่ก็ไม่มีหลักฐานใดยืนยันว่าเป็นเช่นนั้น ซึ่งเป็นเรื่องที่นักประวัติศาสตร์หรือนักปราชญ์ชาวพุทธต้องค้นคว้าหาความจริงกันต่อไป แต่ในชั้นนี้ก็พึงเป็นที่เข้าใจว่า พระคาถาชินบัญชรเป็นคาถาสำคัญของสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี ความหมายและความสำคัญตลอดจนเหตุผลที่พระคาถานี้มีความศักดิ์สิทธิ์ ได้เคยเขียนในเชิงตอบคำถามไว้ ในหนังสือเรื่องศิษย์สมเด็จแล้ว ดังที่จะยกมาพรรณนาดังต่อไปนี้นะครับ ความจริงชื่อพระคาถาชินบัญชรนั้นแปลว่าหน้าต่างของพระผู้มีพระภาคเจ้า และเนื้อความในบทพระคาถาอันยาวเหยียดนั้นอาจจำแนกได้เป็นห้าตอนคือ ตอนที่หนึ่งเป็นบทสรรเสริญพระคุณของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ที่ได้ตรัสรู้อริยสัจสี่แล้วเสวยวิมุตติสุขจากความตรัสรู้นั้น แล้วอัญเชิญพระพุทธเจ้าทั้งยี่สิบแปดพระองค์ มีสมเด็จพระตัณหังกรพระพุทธเจ้าเป็นต้น ให้เสด็จมาอยู่ณเบื้องกระหม่อม ตอนที่สองเป็นบทอัญเชิญพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ให้มาสถิตอยู่ที่ศีรษะที่ดวงตาและหน้าอก ตอนที่สามเป็นบทอาราธนาพระอริยสาวกทั้งปวง มีพระสารีบุตรพระโมคคัลลานะ พระอนุรุทธเถระเป็นต้นให้มาสถิตณส่วนและอวัยวะต่างๆ ตอนที่สี่เป็นบทอัญเชิญพระสูตรทั้งปวง มีรัตนสูตรเป็นต้น มาสถิตอยู่ที่ส่วนต่างๆและกางกั้นอยู่เบื้องบนอากาศและเป็นกำแพงอันล้อมรอบ ตอนที่ห้า เป็นบทอานิสงส์และเงื่อนไขของพระคาถาชินบัญชร สำหรับผู้ร่ำเรียนท่องบนมนต์นี้ ซึ่งมีสามส่วนคือ ส่วนที่หนึ่งเป็นส่วนอานิสงส์หรือผลที่จะได้รับ ซึ่งขออานิสงส์ให้อุปัตถวันตรายทั้งหลายภายนอกและอุปัตถวันตรายทั้งหลายภายในอันเกิดแต่เหตุต่างๆมีลมกำเริบและดีซ่านเป็นต้นให้ดับสูญไป ส่วนที่สองเป็นคำมั่นสัญญาว่า จะต้องประพฤติปฏิบัติในปัจจุบันว่า เมื่อข้าพเจ้าประกอบการงานของตนอยู่ในขอบเขตในพระบัญชรของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระอริยสาวกทั้งหลายเหล่านั้นแล้ว ขอได้โปรดคุ้มครองรักษาข้าพเจ้า ส่วนที่สามเป็นเงื่อนไขและคำมั่นสัญญาในอนาคตว่า ด้วยประการฉะนี้เป็นอันข้าพเจ้าได้คุ้มครองไว้ด้วยดี และด้วยอานุภาพของสมเด็จพระชินสีห์สัมพุทธเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีชัยชนะแก่อุปัทวะทั้งปวง ด้วยอานุภาพของพระธรรม ขอให้ข้าพเจ้ามีชัยชนะแก่หมู่อริยศัตรูทั้งปวง ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ขอให้ข้าพเจ้ามีชัยชนะแก่อันตรายทั้งปวง ข้าพเจ้า ผู้อันอานุภาพแห่งพระสัทธรรมคุ้มครองรักษา แล้วจะประพฤติตนอยู่ในขอบเขตพระบัญชรของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดไปเทอญ มาภายหลัง ได้พิเคราะห์ดูแล้วเข้าใจว่า บทพระคาถาชินบัญชรนี้มีความศักดิ์สิทธิ์มาก เพราะเหตุสองสถาน สถานแรกเป็นความศักดิ์สิทธิ์ด้วยลักษณะของบทมนต์ เช่นเดียวกันกับความศักดิ์สิทธิ์ของมนต์คาถาที่มีมาในทุกศาสนา ทุกลัทธิความเชื่อซึ่งเรียกว่า วิชามายฤทธิ์ คือบันดาลให้เกิดความสำเร็จ เพราะวิชาหรือมนต์วิธีและสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาก ก็เพราะว่า ลักษณะของบทมนต์นั้นเป็นการอัญเชิญบุญญาบารมีของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ของพระธรรม ของพระอริยสาวกทั้งหลาย ตลอดจนพระธรรมทั้งปวง อันพระตถาคตเจ้าได้แสดงแล้ว จึงนับว่าเป็นบทมนต์ที่เป็นธรรมขาว หรือที่เรียกว่าเสวตเวท ไม่ใช่ไสยเวท ซึ่งเป็นธรรมดำหรือคุณไสย สถานที่สอง เป็นบทที่มีลักษณะการสาธยายมนต์ โดยมีศูนย์รวมอยู่ที่ศีล สมาธิ ปัญญา และจิตที่ไกลจากกิเลส โดยลำดับแล้ว คำว่าชินบัญชร แปลว่าหน้าต่างของพระพุทธเจ้า หน้าต่างของพระพุทธเจ้าคืออะไร ตรงนี้วินิจฉัยโดยนัยความที่มีมาแต่โบราณว่า อันดวงตาคือหน้าต่างของดวงจิต เมื่อใจคิดงามงดตาสดใส คิดชั่วช้าตาก็บอดออกความใน รักษาใจให้เลิศไว้เถิดเอ่ย บัญชรของพระพุทธเจ้าก็คือดวงตาของพระพุทธเจ้า นั่นคือดวงตาที่เห็นธรรม แต่อีกในหนึ่งก็อาจจะหมายความได้ว่า เป็นหน้าต่างที่จะมองเห็นพระพุทธเจ้า ซึ่งก็คือการมองเห็นธรรมดังพระพุทธพจน์ที่ทรงตรัสว่า ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นเห็นตถาคต ดังนั้น บทพระคาถาชินบัญชรที่แม้จะมีเนื้อความยืดยาว แต่รวมความก็คือ การให้มีความศรัทธา ความเพียร มีสติ มีสมาธิ และมีปัญญารู้แจ้ง ซึ่งพระธรรมอันประเสริฐที่พระตถาคตเจ้าได้แสดงแล้ว คือมีดวงตาเห็นธรรมนั่นเอง การที่จะมีดวงตาเห็นธรรมว่าสังขารทั้งหลายไม่เที่ยง สังขารทั้งหลายเป็นทุกข์ และธรรมทั้งหลายเป็นอนัตตา ซึ่งเรียกว่า เห็นพระไตรลักษณ์แล้ว จะทำให้จิตหลุดพ้นจากกิเลส และอาสวะทั้งหลาย ถึงซึ่งวิชชาและวิมุตติได้นั้น ก็โดยอาศัยการปฏิบัติอบรมจิตในเรื่องของศีลสมาธิและปัญญา ด้วยเหตุนี้ พระคาถาชินบัญชรก็คือบทพระคาถาที่แสดงเป้าหมายที่สุดแห่งคำสอนของพระตถาคตเจ้า คือความหลุดพ้นจากทุกข์สิ้นเชิง ถึงซึ่งวิชชาและวิมุตติโดยการฝึกฝนอบรมจิตด้วยศีลสมาธิปัญญานั่นเอง หลักการสวดพระคาถาให้ได้ผล คือการสวดด้วยสติสัมปชัญญะเต็มเปี่ยม ไม่ใช่สักแต่ว่าสวดออกเสียง แต่จิตล่องลอยไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ กายคือสถานีให้จิตอาศัยอยู่ ดังนั้น กายและจิตคือสถานีเชื่อมพลังงาน หากเราต้องการรับพลังกระแสพระรัตนตรัย ผู้สวดมนต์ก็ต้องทำจิตใจให้พร้อมกับการเชื่อมพลังด้วยการทำให้จิตมีสมาธิ ตั้งมั่นในการสวด ขอให้จำไว้ว่า พระรัตนตรัยท่านยินดีที่จะแผ่พลังมาปกป้องคุ้มครองรักษาคนดี แต่ท่านเชื่อมมาคุ้มครองไม่ได้เต็มที่ เพราะขาดสถานีเชื่อม หรือสถานีเชื่อมไม่มีคุณภาพ รับพลังไม่ได้ เพราะด้วยเหตุสองประการคือ หนึ่ง ขาดสมาธิ ขาดสติสัมปชัญญะ ไม่จดจ่ออยู่กับสิ่งที่ตนทำ สำหรับการสวดมนต์ก็ไม่มีศรัทธาที่แท้จริง และไม่มีจิตจดจ่ออยู่กับบทสวดแต่ละคำแต่ละคำ คำบาลีคือภาษาที่พระพุทธเจ้าทรงตรัส จึงมีพลังในการเชื่อมถึงพระรัตนตรัยมาก เหมือนเราคนไทยพูดภาษาไทยกันก็เข้าใจชัดเจน แต่หากพูดภาษาอื่นก็เข้าใจไม่ซาบซึ้งเท่า ดังนั้น การสวดมนต์ที่ดีจึงควรสวดด้วยภาษาบาลี หากสวดอย่างมีสติสัมปชัญญะ รู้ตัวชัด สวดด้วยจิตที่มีสมาธิสูง ก็จะยิ่งรับพลังศักดิ์สิทธิ์ได้มาก สอง จิตมีกิเลสมาก เมื่อกิเลสมากก็เท่ากับสถานีสกปรกเศร้าหมอง ไม่อาจรับพลังได้เต็มที่ เพราะกิเลสที่หนาเป็นตัวขวางกั้นไม่สามารถรับกระแสพระรัตนตรัยที่ส่งลงมาให้ ดังนั้นหากข้อสองบกพร่อง อย่างน้อยทำข้อหนึ่งให้ดี การมุ่งแต่สวดมนต์อย่างเดียว ไม่อาจหลุดพ้นได้ เพราะเป็นการส่งจิตออก แม้จะมีลักษณะความตั้งมั่นจิตเป็นสมาธิ แต่ไม่ใช่การตั้งมั่นที่ทำให้เกิดความรู้แจ้ง เช่นวิปัสสนากรรมฐาน ที่เป็นการเพ่งดูจิต รู้กาย เวทนา จิต ธรรม และวางอุเบกขา การสวดมนต์จึงต้องมีความพอดี ไม่ทำมากเกินไปจนไปลดความสำคัญของการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน กล่าวถึงตอนนี้ก็จะขอยกการมองเห็นพลังความศักดิ์สิทธิ์ของผู้ที่มีอภิญญาจากบารมีเดิม ที่ได้เห็นพลังของพระคาถาชินบัญชร ในช่วงของการร่วมกิจการปราบไพรี โดยหลักสำคัญอันหนึ่งนั่นก็คือสวดพระคาถาชินบัญชรเก้าจบ เพราะเวลามีผู้บอกว่า พระคาถาศักดิ์สิทธิ์ ก็จะจินตนาการไม่ออกว่าศักดิ์สิทธิ์อย่างไร นี่เป็นคำบอกเล่าจากคุณทรงเกียรติ ตลอดช่วงสวดจบที่หนึ่งถึงหกได้เห็นภาพท่านอาจารย์ใส่ชุดขาว มวยผมแบบที่ท่านอาจารย์มักมวยปกติ โดยเห็นจิตท่านอาจารย์ใหญ่โตยิ่งกว่าจักรวาล ดวงดาวที่เห็นในจักรวาลมีนับไม่ถ้วน แต่จิตท่านอาจารย์ใหญ่กว่าจักรวาลมากมายนัก ตลอดช่วงสวดจบที่ประมาณ หกถึงเจ็ด นั้น ได้เห็นภาพท่านอาจารย์ และองค์สมเด็จปู่โตพรหมรังสีในชุดจีวรส้มอมแดง และภาพหลวงปู่โตในแบบภาพเก่าสีน้ำตาลปรากฏขึ้น โดยองค์ของทุกท่านใหญ่โตยิ่งกว่าจักรวาล เมื่อเริ่มบทที่แปดและตลอดช่วงสวดจบที่แปดและเก้านั้น ได้เห็นภาพองค์พระมหาโพธิญาณแห่งกึ่งพุทธกาล คือองค์พระประจำธรรมสถานในจักรวาลที่ยิ่งใหญ่ไพศาล โดยองค์ท่านเป็นเปลวเพลิงยิ่งใหญ่ ทั้งองค์สาดแสงอย่างแรงกล้ายิ่งใหญ่กว่าทุกดวงดาวณจุดกึ่งกลางจักรวาล ที่มีดวงดาวนับไม่ถ้วนในผืนจักรวาลอันมืด โดยรังสีเปลวเพลิงนั้นได้ค่อยๆทำลายความมืดมิดในจักรวาลเหล่านั้นเรื่อยๆ โดยค่อยๆขยายวงกว้างออกไป แต่ยังไม่หมดทีเดียว ยังเห็นความมืดในจักรวาลรอบๆอยู่อีก และเมื่อสวดจบ ศิษย์ได้นั่งเตโชวิปัสสนาโดยทันที เมื่อนั่งได้สักครู่ ได้มีภาพองค์พระมหาโพธิญาณแห่งกึ่งพุทธกาล องค์จำลองที่ศิษย์ได้บูชาที่บ้าน ได้สาดแสงสีทองทั่วทุกทิศ โดยศิษย์นั่งคุกเข่าพนมมือหน้าองค์ท่าน โดยแสงรังสีสีทองนั้นได้ส่องทะลุตัวของศิษย์ โดยตัวของศิษย์ไม่มีกายเนื้อ แต่เป็นเหมือนวิญญาณที่แสงสีทองจากองค์พระมหาโพธิญาณ องค์จำลองนั้นได้ส่องผ่านกายขณะนั่งคุกเข่าพนมมืออยู่อย่างนั้น โดยในความรู้สึกเหมือนมีแสงสีทองได้ชำระสิ่งที่ไม่ดีต่างๆในใจและกายให้หมดบางเบาลงมาก ด้วยสนามพลังงานที่เปลี่ยนไปมาก จากพลังอินเทอร์เน็ตที่เชื่อมคนทั้งโลกหลายพันล้านคน ก่อให้เกิดพลังสนามแม่เหล็กที่แกร่งกว่าในยุคไหน และจะทวีคูณยิ่งขึ้นไปอีก การภาวนาด้วยวิธีธรรมดาที่ไม่มีแรงหักล้าง หรือเปิดช่องพลังความมืด เป็นสิ่งที่เกือบจะเหลือวิสัยที่จะหลุดพ้นได้ หากไม่บวชเป็นพระและหลีกเร้นให้พ้นจากคลื่นเหล่านี้ธรรมอันแข็งแกร่งของเตโชวิปัสสนาที่มีอานุภาพแห่งธาตุไฟประหัตประหารสนามพลังงานที่มืดมิด จนยากที่จะฝ่าไปได้ เป็นการมาถึงที่เหมาะแก่ช่วงเวลาดั่งคำทำนายกึ่งพุทธกาลถึงพระธรรมิกราชโพธิญาณผู้เข้าถึงญาณอันแข็งแกร่งในการทำลายความมืดบอดแห่งยุค แต่ด้วยกำลัง เช่น นักภาวนาฆราวาสยังมีจิตติดเพลิน ไม่ฝึกสติสัมปชัญญะ ขาดวินัยในการภาวนา หนำซ้ำ แม้จะได้ทำแล้วยังไม่รักษาศีลให้บริสุทธิ์ ไม่เห็นโทษภัยของการผิดศีล ก็ย่อมไม่อาจทำให้ธรรมนั้นเจริญขึ้น และยังเสี่ยงต่อการมีจิตตกต่ำ เผลอพลั้งทำบาป และถูกล่อลวงปองร้ายด้วยวิธีต่างๆนานา นักภาวนาจึงต้องปรับตัวอย่างจริงจัง และต้องเพิ่มการสวดพระคาถาชินบัญชรเก้าจบ สัปดาห์ละหนึ่งหรือสองวัน โดยสวดออกเสียงดังห้าจบ และจบที่หก ที่เจ็ด และแปด ออกครึ่งเสียง ส่วนจบที่เก้านั้นออกเต็มเสียงอีกครั้ง การสวดพระคาถาชินบัญชรเสริมด้วย จะช่วยลดทอนภัยพานที่ฝังแฝง และเป็นเกราะคุ้มกันภัยจากกระแสปองร้าย อีกทั้งกระแสพระรัตนตรัยที่แผ่ลงมา ย่อมช่วยยังความเจริญทั้งในชีวิตทางโลก ความเจริญมั่นคงในทางธรรม หากไม่ใช่ผู้ที่ประกอบกรรมเลวร้ายจนเกินไป โลกเปลี่ยนแต่คนไม่ปรับตัว แล้วจะสำเร็จได้อย่างไร ดังนั้น ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน หากอยากพึ่งพระด้วย ก็ต้องทำตนให้สมควรกับการได้ที่พึ่ง ในฐานะศิษย์วิปัสสนาสายตรงของท่านอาจารย์ ขอน้อมสรรเสริญพระคุณของพระอาจารย์ สมเด็จโตพรหมรังสี ไว้เหนือเศียรเหนือเกล้า ท่านมิเพียงแต่ชี้ทางออก หากแต่ยังชี้ทางแก้ และทางแห่งการพ้นภัยที่ศักดิ์สิทธิ์ไร้กาลเวลาอีกด้วย